โอเคก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง Fiio นะครับ FD11 กันเนาะก็จะเป็น Single Dynamic Driver นะครับ ก็มาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเนาะช่วยสงสัยต้องเปลี่ยนคัตเตอร์แล้วจริงๆด้วยไม่ค่อยคมแล้ว โอ้อ่าได้แหละโอเค แกะซีลเสร็จแล้ว เรามาเลื่อนตัวนี้ลงกันก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นแค่ปลอกนะครับ แล้วก็จะเห็นตัว ไอ อี เอ็ม วางอยู่นะครับ แล้วก็มีกล่องที่เขียนว่าเขียนว่า accessory นะครับ ก็ในนี้น่าจะมีอ๋อเป็นแค่ฝาครอบตัวกันชื้น จุกหูฟังนะครับ แล้วก็อู้สายสวยมากนะครับ โอ้สายสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเอา ไอ อี เอ็ม ออกมาก่อน นี่ ไอ อี เอ็ม ก็สวยเหมือนกันนะครับ โอ้แล้วก็มี Quick Start Guide นะครับ อยู่ข้างล่างซึ่งไม่น่าได้อ่านเนาะ เอาอันนี้เก็บออกไปก่อน โอเค อันนี้คือของทั้งหมดนะครับ หูฟัง สายจุก เรียบร้อยนะครับ มีแค่นี้หรือเปล่า มีแค่นี้จริงๆด้วย โอเค ไม่มีถุงใส่ให้ไม่เป็นไร นี่นะครับคือหน้าตาของตัว ไอ อี เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ ก็แปลกดีนะครับ ไม่เคยเห็น ไอ อี เอ็ม ทรงกลมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ อี เอ็ม ทรงกลม in ear มันก็น่าจะใส่สบายดีแหละเนาะ ก็เดี๋ยวต้องไปลองนะครับ แล้วก็สายนะครับ ผมชอบชอบตรงนี้นะครับ ที่เขาทำเป็นพลาสติกใสเนาะ ตรง ตรงปลายสายที่เขาทำให้เป็นพลาสติกใสอย่างนี้ผมว่าเท่ดีนะครับ ก็เรามาประกอบกันดีกว่านะครับ แล้วก็เขามีจุกใส่มาให้อยู่แล้วนะครับ โอเค สายออกมาก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ชวบโอ้ได้แล้วนะครับ มีเขียน แอล อาร์ ไหม มี มี แอล อาร์ โอเค ประกอบเป็นกรอบเป็น ทู pin นะครับชวบโอ้ เป็นการประกอบที่ลื่นไหลดีมากนะครับอุ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ซึ่งไม่ต้องห่วงนะโอ้คัตเตอร์ร่วง ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับ ผมก็มีกล่องใส่ ไอ อี เอ็ม ไว้นะครับสำหรับพวก พวกหูฟังที่มันไม่มีกล่องใส่มาให้เนาะ ก็ first impression หน้าตามันสวยงามมากนะครับ แล้วก็แปลกด้วย เพราะมันเป็นทรงกลมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองใส่เลยแล้วกัน แป๊บหนึ่ง โอ้ ก็ แปลกดีนะครับเนาะ แปลกดี เพราะว่าความรู้สึกคือมันอ้วนเนาะ แต่ว่าเท่าที่จับในมือคือมันไม่อ้วนเนาะ ก็เดี๋ยว เริ่มออกทะเลแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์การรีวิวในคลิปรีวิวเต็มแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คตัว L เนาะ ซึ่งตัว บี จี วี พี Butterfly ที่ผมเพิ่งแกะกล่องไปก็เป็นตัว L เหมือนกันเนาะ ซึ่งผมชอบแจ็คตัว L นะครับเนาะ ก็ดีนะครับ แล้วก็สายผอมมากนะครับ สายเล็กมากเนาะ ก็น่าสบายอยู่ แต่ดูท่าก็ซน ซนเลยนะครับ น่าจะซนใช่ย่อยเลย ลองวางดูก่อน ลองวางให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันซนไหม โอ้ ก็ยังพออยู่กับที่เนาะ โอเค ก็คลิปแกะกล่องก็มีเท่านี้นะครับ มีของแค่สองอย่างนี้แหละเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูคลิปรีวิวเต็มแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย